สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับ FC สุภสุคนลงป่านะอาทั้งไก่ทั้งไก่เด้อพี่น้องเด้อแอดก็สิได้มาตามน้องสกายเนาะน้องสกายเนาะเพิ่นน้องสกายเราจะให้แนวทางเขาแบบไปเนาะผมเนาะเอามาแล้วเด้ออย่าลืมครับพี่น้องหนึ่งในหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับท่านช่องนะพี่น้องเนาะมาตามไปพร้อมๆกันกับแอดเลยเนาะครับเนาะอ่าว่าน้องสกายเนาะครับ สิให้เน้นตัวใดให้เนาะพี่น้องเนาะตามไปพร้อมๆกันกับแอดเลยครับเด้อตามมาเลยครับ
บอกลาบอกพ่อพันธุ์ลูกเล็กน่ะตัวใดบอกอีแม่แล้วนะบอกลูก
หึ
เร็วคุณอีแม่พ่อบอกขนมมาให้คุณนะ
น้องสกายน้องสกายเรียกตัวไหนลูกหึเรียกตัวไหน
สำหรับคลิปก่อนที่มาตามเนาะครับเนาะน้องสกายบอกว่าหนึ่งสองสามหาเก้า
หนึ่งสองสามแล้วก็ลงลงไทายกินไทายไปหาเก่าเนาะ
แม่
แมน
อืม
หันเบิ่งเบิ่งเบิ่งหน่อย
เมื่อเมื่อนี้สิเว้าตัวเก่าว่าเดี๋ยวให้อารมณ์ดีจักหน่อยครับอ่าอารมณ์ดีก็สิเว้า
เพิ่นบ่จับลอตเตอรี่ให้บ่ครับงวดนี้
งวดนี้บ่บ่ได้ซื้อ
เด้ขนมมา
อ๋อ
บ่ได้ซื้อ
เอานี่เอานี่ขนมนี่ขนมนี่เอา
แม่บ่ได้เอาซื้อเอานั่งลงเอายืนทันดีๆเอายืนลงเอาเอา
นี่ขนมนี่ เดี๋ยวนี่ขนมเอา
เอานั่นไปเอาขนม
ขนมครับ
ให้พับเอาเร็วๆพับพับดีๆ
ขนมครับทุกครับ เอาขนมเด้อเอา
พับเร็วๆเอาแม่ไปเอาน้ำพ่อมันเออเอาให้น้ำพ่อมัน
ครับผมเอาหยิบเอาวันนี้ โอ้เดี๋ยวตวนทราบปมมือเด้เนาะ
เอาไว้นี่เนาะลุงเนาะ
จะกระเซ้าแล้วเหรอวะ
อันนี้
ปาน
ดีขึ้นแล้ว
นักมวยเว้ยรับรางวัลแล้วให้เลี้ยงทันที
ไปบัดนี้ไปบอกเลยอีพ่อบัดนี้ แปดสามหาสี่
แปดสามห้าสี่แปดสามห้าสี่
แต่สามหาที่
บ่บอกบ่ให้แม่บ่หนีจากตัวนี้จักเทีย
เออยอแค่ตัวเก้าอยู่นี่บ่แปดสามหาที่นี่บ่
ห่วยว่างหันก็เห็นบ่ซั่นน่ะ
อืม
มันก็ว่าแปดสามหาสี่บัดกว่าสิซื้อหาสี่เอาหาอิหยัง
ออกตัวไหนก็เรียกว่าไม่ดูละ
เว้าไหมเว้าไหมเลขนะบอกบอกอีกแต่เว้าแห้งๆ
พอแล้วชัดดู พอแห้งแปด
อย่าเว้าคอยจัง
ว่าดังๆลูกว่าดังๆว่าดังๆก่อนเดี๋ยวจะแก้ขนมใหม่
เว้าดังๆเร็วๆ แจกขนมให้
แปดสามหา
สาม
แปดสามหาที่แกะขนมกันกินขนมกันค่อยแปดสามหาที่
สี่
เอา
ออกอยู่บ่แปดสามหาที่ออกแค่บ่
เอาแค่ละแค่หันหลังใส่เพิ่นมัน
อ่า
พี่มันกินไว้หนามันทางนี้เออเอาทางนี้
โชคดีป่ะบ่นี่โชคดีป่ะ
โชคดี
เบาแห้งๆลูกเบาแห้งๆ
แปดสามหาที่โชคดีป่ะนี่
บอกเขาพัน
ฮะ FC โชคดีป่ะลูก
ตายฉันแล้วใหญ่ขึ้นมา
อืม อืม
แปดสามหาสี่ว่าสั่น
แปดสามหาสี่
โอ
แต่ว่าแป้ดสามหาสี่เก้าเก้าหานี่นะบ่ถิ่ม
แปดสา
บอกแม่
อืม
มหาสี่กับเก้าหา
แต่ว่าบอกแม่นี่บอกแค่แปดสาม
แปดสาม
แล้วก็ว่าอันเนี้ยแปดจามแม่แปดจาม
อืม
มันก็ได้บาอยู่มาสิร่องน้ำมันอยู่งวดนี่
อืม เอาล่องเบิ่งตัว
มันมาสิร่องแปดสองว่าแปดสามกับเจ็ดสามเพราะว่ามันเคยออกมาตัวนี้
อืมอืม
หากความมันก็ออกจังซี่ล่ะเขาซื้อแปดสามมันออกเจ็ดสาม
อืมแปดสามหาสี่แต่แต่ว่ามาเที่ยวแล้วนี่บอกว่าหนึ่งสองสามแล้วก็หาเก้า
อืม เออ อันหนึ่งสองสามนี่นะก็นับอยู่แต่ว่าอันบ่ถิ่มที่สุดนี่คือแปดสามว่าแต่เอ่ยปากง่ามไหน
บอก เออ เออ
อืมครับ
แปดจามหมาจีแปดจามหมาจีอยู่จักสิออก
เออ หนึ่งสองสามหาเก้าว่าจันที่แรกเนาะ
เออมือ
มาเมื่อนี้ว่าแปดสามหาสี่แล้วบัด
ว่ามือที่แรกๆมันออกเลขออกแล้ว มันก็มาบอกตัวนี้ล่ะหนึ่งสองสามนี่ล่ะ
อืม
สองสามหาเก้า
อืม
เออสองสามหาเก้าวันนี้อันแม่ว่าสิซื้อลอตเตอรี่เขามาซื้อแล้วมันบ่มี
อืม
หมดแล้วว่าสั่นว่าไปหาวันแดงก็บ่ได้
อืม
อืม
เขาสิซื้อหาเก้าเก้าหาร่องเมืองว่าสั่นว่า
โอ้
เพราะว่า มัน
ฝันบ่นี่ร้านบอกเลขแล้วฝันดีบ่เปลี่ยนฝันเป็นจะได้เงินได้ทองบ่ฝันบ่เจ้าน่ะ
เจ้าของน่ะบอก ว่าจักรถเป็นซื่อๆอยู่ มันน่ะบ่ฝันว่าคืออันมันบอกว่าขี่หวนขี่หยังคือผู้เก่า
บ่
อื้อ
อืมวัน
ส่วนนั้นก็ส่วนนั้นก็ว่าเว้ากับอันตัวก็ว่าขี่แม่นบ่
โล่แต่ว่า
อืม
ตอนนั้นล่ะก็จังว่าก็ได้ได้สามตัวอืม
ฝันฝันว่าน้องสกายขี้หวด
ฝันว่าน้องสกายขี่ใส่ว่าซั่นว่าน่ะบัดนี้งวดนี้บ่ว่าจังได
อ่า วันนี้มาวางไหน
อืมซื่อๆอยู่
งวดว่าฝันที่เขาทั้งบนทั้งล่างผมบ่จัก
จักมันสิเป็นจังไดแล้ว
เออ
บางรายสิถือบ่เลขนะยายถือเลขบ่
ถึกบ่ครับ
หือซั่น
เอา
สิให้หมู่อีแม่ถือบ่ซั่นนี่นี่เพิ่นนั่งอยู่นี่ฮะ
ถือกว่าให้พระพันถือกว่านี่
ให้พ่อพันถือบ่สิได้รถติ
ถือกว่า
ถือบ่สิได้สิได้บอกพ่อพันธุ์เด้อเด้อมา
เรียกออกตัวไหนน้องสกาย
อีแม่ถามแล้วบอกอี
เรียกออกตัวไหนครับ
เรื่องตัวไหนลูก
แม่เด้อเด้อ
แปดสามหาสี่
ออกแน่ๆบ่
โอ้
ถึกบ่ลูกถึกบ่
ออกแน่ๆ
ถึก
คือโอ
โชคดี้มากๆบ่เอาเฮ็ดจังไดโชคดีมากๆเฮ็ดจังไดเฮ็ดให้
เฮ็ดให้แม่เบิ่งแหน่โชคดีมากๆจังได
เฮ็ดให้อีแม่เบิ่งดู โชคดีมากๆจังไดเฮ็ด
โชคดีมากๆโอ
เออ
้
แปดสามหาสี่ก็ซับเอา
โชคดีมากๆ
งวดงวดงวดนั้นแปดสามหาสี่ก็ให้ไปซับเอากับถือที่ล่ะ
กระถือกหั่นล่ะก็ยังว่ามันถือก
เออถือจัง แปดหาเนาะ
แต่มาบัดนี้
หาแปดเนาะ
มันมันวนแต่ตัวนี้ยามได้ก็ตามมันบ่ออกจากเทีย
อ่าแปดสามนี่
แปดสามหาสี่นี่นะมันบ่ถิ่มจักเทียแต่ว่าออกคู่งวด
โอ้ อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าหมู่เขาเจ้าว่ามันออกเลขล่าวว่าซั่นว่าโอ้ยออกเลขล่าวก็จักเสียจังไดเด้ของมึงข่อยซื้อบ่เป็นว่าซั่นดอกว่า
คอย คอยซื้อได้ไข่น่ะติ
อืมข่อยซื้อเลขไทยว่าซั่น
อืม
จังว่าอัน
ยิ้มละลายยิ้มละ
เห็นรอๆเด้อเด้อ
อืม
โชคดีมากๆบ่เกาะ
อืม
ว้ายคือว่าจัง
คือหือแห้งกะบาดนี่
มันคือหือแห้งแท้
ว้าย
ต้องหัวบ่
สงสัย
โชคดีมากๆตัวน้องสกายจะได้ขนมหลายๆเอาบ่ขนมหลายๆบ่
สิได้บ่ขนม อยากบ่
โอ้มีแล้ว
นี่แหละอ๋อได้ขนมแล้ว
เป็นแต่สร้างบ่เป็นแต่สร้างคันเว้า
อืม นี่เด้
มากระทารุ่นวันที่สองพุ่นแล้วนะแปดสามหาที่ที่เขาว่าใครจะเริ่มมามันมีสองขยักเด้ มีหนึ่งสองสามครับหาเก้า
อืม
อ่า
เนาะแล้วก็มีแปดสามหาสี่
ครับ
ช่วงช่วงช่วงอ่าอีหยังเขาเจ้าเอิ้นช่วงโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
เออ
เนาะ
ไปซื้อลอตเตอรี่เขาเจ้าก็ว่าแปดสองเอาแปดหานี่โอ้ยคนซื้อแต่นายว่าซั่นว่าตู้เตี้ยบ้านหนองปอนนี่
บ่ อ่า
ยายไปนำเอามันบอกแปดสามแม่นบ่
อ่า
ยายก็ได้ว่ามาสิซื้อแปดสามหาสี่วันนี้ให้ว่าไปเอาแปดหาเอาแปดหามึงหามันออกหาแปดเนาะ
อืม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 
นั่นล่ะ วันนี้อันตู้เตี้ยบ้านหนองปอว่าหมดแล้วยายว่าซั่นว่าเนาะคนเอาโพดเอาเดียวแปดหาแปดหกว่าซั่นว่า
บ่ อืม โอ้
โอ้ยคือสิบ่ได้น้ำปูเพิ่นจักเที่ยสิสิ้นว่าซั่น
เฮ็ดหยัง
ได้จับไว้จักใบบ่ฮะนี่เจ้าของได้จักใบบ่ลอตเตอรี่หั่น
เออ
ฮะบ่ทันได้
ว่าได้บ่ได้นะแต่ว่าได้อันตัวบ่มักปานใดดิ
อืมได้ตัวใด
ใช่อันอิหยังเหรอแปดแปดห้า
โอ้ได้แปดหาแปดหาโอ้ก็เที่ยวมาออกแต่ตัวเก่าอยู่นี่ก็สิมีชนะ
อืม ว่าสิบ่ตายอยู่เนาะ
อืม ตายตัวชนะหาเงินมาซื้อสิเนาะ
แต่ว่ามันก็นี่อยู่เด้อเห็นบ่งวดก่อน
อืม
แปดห้าอาจารย์โดนกะแปดห้า
อืม
แปดหกอยู่หั่น
อืม
เอาออก เอาเอาลองมึงดูว่ามันตำตำมันถือแปดมานี่จะงวดแล้วนะลองมึงดู
อืม
เออ มันก็ติดมาตลอดเดะเนาะ
ครับ
ติดมาตลอดดิยายมาซ่อมเบิ่งน่ะจังว่ายายว่าโอ้ยบ่แม่นว่ามันเป็นผู้อันนี้ดิแม่ว่าอันผู้ออกหั้นนะก็คือออกนำออกนี่พอแต่ให้ออกแปดมีแปดน่ะคือมีในแปดนี่แม่นอีหลีนี่บัดนี้ออกมาแม่นความเขาเจ้าว่าอีหลีอยู่
อืม เออ
อา
เออ
ครับ
อืม
เอาก็กินแต่ขนมน่ะ
กินตัวกินกินโลดกินโลด
หิวสงสัยหิวครับโอ้กินเลย
ฮะ
กินเลย น้องสกายนะ
นอนหัวตะตื่นบ่
อืม
อ๋ออยากหลายบ่
เดี๋ยว
บ่
ครับนะ
แซ่บบ่
โอ้
แซ่บ
พุ่น
แซ่บบ่อีแม่ถามแซ่บบ่
บ่ครับ แซ่บบ่
โอ้ยเบิ่งดูนี่แม่นอีหยังนี่ไปเบิ่งดูตัวใดสิออกตัวใดสี่ลูก
มึงเลขบักลานี่มันจะออกตัวใดนี่ลูก
อืมชี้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 
ชี้ดูตัวใด ชี้ดูตัวใดนี่
อืม
สี่ลูกใส่ตัวใด
ชี้ดู โอ้จีได้หาเก้านี่บางนึง
เอาสี่ดีๆสี่ดีๆ
อืม ชี้ดีๆลูกชี้ดีๆ
ชี้ดีลูกใส่ออกตัวใด
เอาเอามันเอาตัวใดบุ้ย
นี่บ่โอ
เอ้อ หนึ่งสอง้สาม
สองสามห้าเก้า
อืมเรื่องเขา
สี่ไหมแล้วลูกแม่ไ่เห็นใส่บักลาเลขออกตัวใด
อันนี้น้ำบอกไอ้เทียน่ะเนาะของเฮาจะเทีย
ใส่ ตัวใด
อันนั้นขาด
สามเก้าหาเก้า
ใส่ ใส่ลูกใส่ใส่ตัวใด
หาเก้าที่ได้หาเก้า
มากหลายบ่
อืมสี่สิเลข
เออ
อืม
หาเก้าครับ
ครับ
เออที่ได้เลขหาเก้าเออว่าซั่น
FC ครับ
โชคดีบ่นี่
โชคดีบ่ลูก
ให้อีแม่โชคดีบ่นั่น
โชคดีบ่นี่โชคดีบ่นี่
ให้อีแม่ให้อีแม่คนสวย
ที่ได้กินขนมบ่วันนี้
จะได้กินขนมบ่
อืม
ฮะ
นี่เด้
โอ้นี่แหละขนม
โชคดีมากๆเนาะ
ผู้ใดเอาให้หั่นหึ
ดูหน่อยตัว
ดูหน่อยจังไดอีแม่เฮาจะได้เอาให้นะนี่
นี่อืม
ดูหน่อยตัว
เอาเอามาตายกัน มีเงินขึ้นเฮียนทันตัว เนาะ
ถือบ่
คือใจหาเก่าพุ่นเนาะ
ไม่
อืม
ว่าเป็นแต่ว่าได้คิดเฮียนจ้ะ
โอ้ย ที่ไว้ดิถือกหวังหนึ่งไก่บินขามหัวแล้วนะลูกถือคักๆกับไก่แต่นั้นบินขามหัว
เริ่มว่าเป็นเก่าแล้วไกลก็ได้
เนาะไก่กับเก่า
ใกล้กับเข้า
อีดีดิเก่า
ไก่บินซุยหัวไปรถแมวเนาะ
มันซุ่มเขาตายแล้วดิอันลูกย่ายอืดย่ายอึงน่ะ
อ่า
อืม
มันขาไก่ขึ้นไปโน่นขึ้นขั้นใด
นี่หาเก่าเขาจะบ่ขึ้นบนบ่ลูก
ซื้อเก้าสองแล้วเว้ย
อืม
ได้แล้วล่ะย่างละสิบใบแล้วล่ะ
เอาเฮ็ดอัน สังฆทานให้จนเขาได้ไปเกิด โอ้จนเขาได้หนี้อันมึกนะ
เรียกออกตัวไหนลูก
เอาบอกบอกลูกบอกดีๆบอกดีๆ
เรียกตัวไหนลูก หึ เรียกออกตัวไหนเนี่ยอ่ะอ่ะ
เอาหันบอกอีพ่อเลยเด้อ
อัน
แปดสามห้าสี่
เอาว่าดังๆลูกว่าดังๆ
เอาแห้งลูกเอาแห้ง
แปด
อืม
แปดสามหาสี่
ห้าสี่
แปดสามห้า
เบ้าแห้งๆนะฉันหรอกเพิ่นน่ะเบ้าตั้งแต่
ป้ากินขนม
บัดหายามมันนี่
แปดสามห้า
เออเบ้าแห้งๆ
เอ
เออ
อท่านนั้นประจำมาจี้
เออเอาแปดสามห้าสี่นี่แหละเนาะ
ถึกบ่ครับ
ครับจ้ะ
ถึกบ่ครับ
เอา
โอมเนาะพี่น้องนี่นะชัดเจนนะพี่น้องเนาะชอบก็จัดขัดกับพานเด้อพี่น้องเด้อนี่นะน้องสกายนะนี่เนาะนี่ชัดเจนนะเพิ่นว่าแปดสามห้าสี่แปดสามห้าสี่นะพี่น้องเนาะกับพิจารณาเจเวข้าวเด้อพี่น้องเด้อการลงทุนเป็นการเสี่ยงสูงนะพี่น้องเนาะการลงทุนเป็นการเสี่ยงสูงพิจารณาเจเวข้าวครับดุลพินิจไพมันครับพี่น้องครับ ผู้หมุนหมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่อีสานนะพี่น้องเนาะอ่าแอดก็เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเอาทางช่องก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะพี่น้องอ่าทางช่องก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลครับอย่าลืมแคปหน้าจอไว้ครับถ้าชอบก็จัดถ้าขัดเข้าผ่านพี่น้องเลขมันก็เข้าได้รุดได้เนาะพี่น้องเนาะอ่าเลขมันก็เข้าได้รุดได้ทุกสำนักแหละพี่น้องนี่คือที่ชัดเจนนะเนาะพี่น้องน้องสกายเนาะพี่น้องเนาะอืมพิจารณาจะเบข้าวก็ให้ FC ทุกท่านทุกคนเด้อพี่น้องทุกท่านทุกคนนะต่างประเทศในประเทศภาคเหนือใต้กลางเนาะพี่น้องเนาะให้ก็ให้ นอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนนะพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้ก็แอดเสียไว้ซ้ำนี้ก่อนคลิปหน้าจังว่ากันไหมเนาะพี่น้องเนาะประกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม。